ชายคนนี้ไม่ทันสังเกตเลยว่าตอนที่เขาซื้อเฟอร์เร็ตมา เขาได้แยกเฟอร์เร็ตคู่รักออกจากกันโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเขา เฟอร์เร็ตโกรธมากทันทีที่ถูกพามาบ้าน มันพยายามกัดเขาอยู่ตลอดเวลา และเมื่อทำไม่สำเร็จ มันก็หันไปกัดรองเท้าของเขาจนพังยับ วันรุ่งขึ้น เฟอร์เร็ตขดตัวอยู่ในกรง เศร้าซึมคิดถึงแฟนสาวของมัน ชายคนนั้นเข้าใจผิด คิดว่ามันป่วย จึงรีบพาไปหาสัตวแพทย์ แต่หมอกลับบอกว่ามันแข็งแรงดี เขาพยายามปลอบใจและกอดมัน แต่ก็ไม่เป็นผล จนในที่สุดเขาโทรกลับไปที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง และได้รู้ความจริงว่าเขาได้แยกเฟอร์เร็ตคู่นี้ออกจากกัน และแฟนสาวของมันถูกขายไปแล้ว ด้วยความตั้งใจอยากให้มันมีความสุข เขาจึงติดต่อเจ้าของใหม่ และไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ตกลงยอมให้เฟอร์เร็ตตัวเมียกลับมาพบแฟนของมันอีกครั้ง เมื่อได้เจอกัน เฟอร์เร็ตตัวผู้ถึงกับกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ และที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ชายคนนี้เองก็ได้เจ้าของเฟอร์เร็ตตัวเมียมาเป็นแฟนสาวของเขาด้วย